มองท่อ
อ๋อ
อันนี้เราชอบ
ส่งมองท่อไอ้เหี้ย
มาซ้ายล่างมาซ้ายล่างมา
มันรู้ละ
ซ้ายกลางซ้ายกลาง
User joined your
ซ้ายกลางเจอเนี่ยมาเกี่ยวหลังได้สองสามตัวเนี่ยมาแทง
Sean on the beat.
สายบนสายบนสายบนเจอมาแทง ถอยแทงมาถอย ถอยมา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 สายกลางถอยมาสายกลาง
โดนดัก
ใช่โดน
แต่คิดมาแล้วบอกนะ
เอามาเฮียแม่งเป็นคิวที่นี่คิวใครวะไอ้เฮียน่ะรูปที่สีเขียวน่ะ
เขียวไหน
เขียวไม่แก้เขียวตัวเอ็กอะ
คิวใหญ่ประมาณ
วิ่งเลเซอร์มาวิ่งเลเซอร์มาวิ่งเลเซอร์มา เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ขึ้นขวาขวาขวาล่างขวาล่างขวาล่างกลับมาขวาล่างวนมาวนมาขึ้นขวากลางมา กลางมาขวากลางมา3 2 1ลงกลมสามลงกลมสามลงกลมสามกลมสามมา
แทงเลย
เข้าเลเซอร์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 มาเข้าขวาล่างมาขวาล่างมาขวาล่างเกี่ยวหลังได้มาแทง ถอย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 
เลเซอร์กับเลเซอร์กับ
มาเลเซอร์ฟังฟังฟังถอยมาเลเซอร์ชิดขวากลางชิดทางขึ้นขวากลาง ชิดทางขึ้นขวากลางชิดไว้ชิดไว้
เฮ้ยชิดน้อยยังวะ
โหลชิดน้อยยังวะ
เฮ้ยดูนูดิ
รอรอรอเอาดิแทง เพื่อนเล่นไม่ทันกูเล่นวิ่งแล้วเขาเล่นไม่กันไม่ทันไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันอย่างโก้เมื่อกี้เดิร์ดกูโดนยิงเดียวตาย
ตามวิ่งตามปากกูได้ยินเสียงปุ๊บวิ่งได้ยินเสียงปุ๊บวิ่ง เฮ้ยไอ้นี่จะงัดว่ะเอาเล่นกับแม่งดิเล่นกับแม่งดิมาตัดไปวิ่งวิ่งวิ่งตัดไปมา ตัดไปแทง แทงหน่อย ตัดไป
มันลง
มันหนีมันหนีมันหนีมา3 2 1ขวาล่างมาขวาล่างมาขวาล่างมา ขวาล่าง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 ขึ้นมาขวาล่างกูต่อยหมด
แทง ตัดหน่อยดิ
ซ้อนเลยเฮียเพื่อนไม่เปิดตัดกันเลยเกิดมา เกิดมาเกิดมาวับหน้าวับหน้าวับหน้า ขวาล่างมามาขวาล่างมาขวาล่าง ขวากลางเลยเพื่อน
เอิมห้องนะ
ขวาบนขวาบนขวาบน
นัดโนโน
ขวาบนเร็วขวาบนเร็วขวาบนเราขวาบนอย่าขึ้นนะขวาบนอย่าขึ้นนะอย่าขึ้นอย่าขึ้น
ขึ้น
3 2 1ขึ้นมา ขึ้นมาต่อยหน้ากงก่อนเดี๋ยวมาแทงอย่าเพิ่งเข้านะ แทง สะบัดดิสะบัดสะบัดสะบัดเงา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 3 2 1เข้าทางขวาเข้าทางขวามาเข้าทางขวามาทางขวามาทางขวาต่อยหมดเดี๋ยวมา ทางขวาเว้ยแทง ทางขวาหลังแท่นเอาหน่อย ทางขวาหลังแท่นเฮ้ยช่วยกันหน่อยเด็
User joined your channel.
หลังแท่นทางขวาหลังแท่นนะมาแทง ต่อยอยู่เลยเนี่ยเอาหน่อยเว้ย แทง โอ้ยเหี้ยเพื่อนเราแทงกันเป็นปะวะมาแทง เอาหน่อยดิฮัลโหล ช่วยกันหน่อยขวาหลังแท่นเนี่ยมา แทง มาเล่นทางขวา
เอ้ยกูเห็นทางซ้ายตัดกันรัวๆเลยนะ
เฮ้ยวนออกมาดิมึงวนออกมาดิวนออกมานอกบ้านดิวนออกมาหน้าห้องเอ้ยวนออกมาดิวนออกมาหน้ากรงดิขวาบนมาทางขวาบนมาทางขวาบนขวาบนลงขวาบนอีกทีดิ ลงขวาบนในกรงอ่ะลงขวาบนก่อน
เมื่อกี้ที่ตัดไม่ได้โดนหลามหลังใช่ไหมโทษ
3 2 1ขึ้นมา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 
สเตนนี่เห็นแล้วแป๊บนึง
ขึ้นมาชิดชิดเข้ามาเข้ามาทางซ้ายเข้ามาทางซ้ายเข้ามาทางซ้ายซ้ายหน้าแท่นเนี่ยมา
Sean on the beat.
ซ้ายหน้าแท่นหมุนเปิดหมุนมาดิอย่าวิ่งแทงดิใครวะ ตัดไปเล่นไปกระจายไปตัดไปได้อยู่มะ
แทง
แทง โอ้ยโดนหัวโยกเลยอะ
เอ้ยตรงกลางนี่ดำ
ช่วยหน่อย
เอา
ให้แล้ว
ตรงกลางอ่ะมา
สกิลหน่อยเนี่ยมา
ทีนึง
เอาสกิลหน่อย
แทง
กิวอยู่นะวิ่งขึ้นไป
ล่างว่ะล่างเราว่ะล่างมาดิเดี๋ยวก่อนขวากลางมาขวากลางมา
27
กลางขวากลาง
Sean on the beat.
ขวาบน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 เร็ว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 ขวาบน
พร้อมแล้ว
3 2 1ชิดกงมาชิดกงมา เข้าทางขวามาเข้าทางขวามาค่อยๆตีเข้าไปค่อยๆตีเข้าไปมาแทง
2
ค่อยๆตีเข้าไปอย่าค่อยดันอย่าค่อยดันกด R เดินเลยกด R เดินเลยมาแทง ออกมาดิออกมาดิมึงออกมาดิออกมาดิออกมาอีกทีดิมึงออกมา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 
เฮ้ย
บับวิ่งบับวิ่งคนละทีบับวิ่งคนละทีบับวิ่งคนละที3 2 1เข้าซ้ายมาเข้าซ้ายมาเข้าซ้ายซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือเนี่ยเข้ามาเข้ามา
ได้หมดเลยแทง
แทง เอาให้อยู่เอาให้อยู่มาแทง ต่อยหมดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอา
เนี่ยแทง
เฮ้ยหน้าแท่นได้ฟรี
หน่อยตัวเสียบอะแทง
ตัดตัดมาหน่อยเนี่ยมา
หน้าแท่น หน้า
มา
โดน
แทง
ดันมาดิดันมาดันมาฝั่งอีก
ที่อะไรวะ
ตัด
ฝั่งนึงดันมาอีกฝั่งนึงดันมาอีกฝั่งนึงดันมาอีกฝั่งนึงฟังดิดันมาดิ
ฝั่งขวาไหม
ดันมาต่อยไปเนี่ยเพื่อนได้เปล่าแทง อย่ายืนแช่ตัวเสียบเอาตัวเสียบเดี๋ยวมาตัวเสียบตัวเสียบมาแทง
แต่เด้ง42นะเทียงแทงดิ
ตัดเอ้ยมันไม่มีธาตุปักธาตุดิ
ตัดไป โอ้ยยี่กิวยี่นี่สอนอีก
ตายตายตายเสียบ
เสียบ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 ได้ป่ะเสียบได้ป่ะเสียบเนี่ยตัดดิใครอยู่ตัดไปดิ
ตัดตัด
ใครตายเกิดไอ้ท็อปพาเพื่อนเข้ามาท็อปตายเกิดตายเกิดพาเพื่อนเข้ามาใครอยู่ตัดไปใครอยู่ตัดไปกูต่อยอยู่กูต่อยอยู่
เอาสกิลมา ได้อยู่ได้อยู่ ตัด
ต่อยฟรีอีสปอร์ตไอ้สัตว์
ตัวเสียบโดนช่วยหน่อย ร่วง
เอ้ยตัวเสียบตายปะ
โอ้
ตาย
ตาย ท็อปดึงนี้ดึงเราขึ้นมานี้ได้ปะ
เอ้ย ชุบได้เฮียตอนตัดแป๊บนึง
เสียบ
โอ้ย
ตัดให้อยู่ไอ้ท็อป
เอ้ยชุบได้แล้วชุบได้แล้วตัวเสียบตัวเสียบ
เสียบเสียบเสียบ
Sean on the
ตัวเสียบ
เสียบ
beat.
โอ้โหตบกัดนี่
เข้ามาดิใครอยู่ใครเกิดแล้วเข้ามาเลยเกิดแล้วเข้ามาในกรงเลยมาช่วยเกิดแล้วเข้ามาในกรงมาช่วยดิ
โอ้กูตาย
เกิดแล้วเข้ามาในกรงมาช่วยมานัวไว้มานัวไว้มานัวไว้เร็วเร็วเร็วมานัวไว้มานัวกันอยู่เร็วดิมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันนัวไอสัตว์นัวนัวเหมือนลาบอ่ะไอ้เหี้ยเร็วเร็วมานัวเพื่อนตัวเสียบโดนแทงหน้าแท่นฮัลโหลเร็วเข้ามา เข้ามาเพื่อนเข้ามาอีกเอ็กเอเข้ามาโอ้ยเหี้ยเกิด
โดน
ช้ากันจังวะเติม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
หมด
โคตรช้าเลยไอ้เหี้ย ที่เซิร์ฟมีใจแดงปะเนี่ยไอ้เหี้ย